สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและกดไลค์ให้ยินดีต้อนรับทุกท่านครับทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ช่องนี้เราคุยกันในเรื่องของการยกระดับจิตใจก็คือการปลุกจิตวิญญาณของเราให้ตื่นรู้พอตื่นรู้ปั๊บเราก็อยากจะทำความดีความดีนั้นเราเมื่อปฏิบัติแล้วใจเราก็เป็นสุขนะครับเราก็ปฏิบัติไปตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าวางไว้ในเบื้องต้นแนวทางที่กฎกติกามารยาททางโลกเขาวางไว้อย่างเช่นกฎหมายเมื่อเราทำได้เรารักษาได้เราก็มีความสุขเราทำเบื้องต้นนี้ให้มีความชำนาญก่อนนะครับแล้วเราจะเข้าใจว่าเราควรจะปฏิบัติอย่างไรต่อไปครับทุกคลิปผมก็นำทุกเรื่องราวมาพูดมาคุยมายกตัวอย่างให้ฟังนะครับก็เพื่อเป็นตัวอย่างในการที่จะทรงกำลังใจให้ถูกต้องหลายท่านที่มีความเข้าใจผิดในเรื่องเรื่องหนึ่งหรือมีข้อสงสัยในเรื่องใดเนี่ยผมก็จะยกตัวอย่างมาให้เห็นภาพนะครับเพื่อที่จะได้ปรับนะฮะปรับจูนกำลังใจให้ตรงไปตามความเป็นจริงนะครับเมื่อท่านฟังแล้วนะครับแนวความคิดของท่านก็จะเกิดพอเกิดปั๊บก็จะเกิดการประมวลผลในสิ่งต่างๆได้ถูกต้องตรงไปตามความจริงเพียงแต่ข้อมูลนั้นเราต้องเอาข้อมูลแห่งความเป็นจริงมาพูดไม่ใช่เอาสิ่งที่อวยอย่างเดียวมาพูดนะครับหรือเอาสิ่งที่ไม่ตรงกับความจริงมาพูดเนี่ย มันทำให้เราไม่เกิดปัญญาเพราะมันเป็นสิ่งที่เปลือกนอกมันเป็นสิ่งที่หลอกนะครับเราเอาความจริงมาพูด เมื่อความจริงพูดแล้วเราปฏิบัติลองดู เราจะเข้าใจในสิ่งที่ ได้ฟังมาและสิ่งที่เราปฏิบัติ นะครับเพราะฉะนั้นการพูดคุยเนี่ยต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง คลิปนี้มาคุยกันในเรื่องวิญญาณดีกว่าครับ หลายๆคนนะครับหรือเพื่อนๆผมเนี่ยหลายท่านที่มาพูดคุยให้ผมฟังว่าเนี่ย สวดมนต์อยู่นะฮะหรือทำกิจการงานต่างๆอยู่ในบ้านหรือที่ทำงาน มักจะมีเสียงลึกลับนะฮะ มีหาที่มาไม่ได้ที่มาของเสียงเป็นอะไรบางทีก็ได้กลิ่นที่ไม่พึงปรารถนาก็คือเป็นกลิ่นเหม็นนะครับ กลิ่นบ้างเสียงบ้างเสียงประตูเปิดปิดเสียงกระแทกเสียงขว้างของปาหลังคาบ้านตีประตู หรือโยนข้าวของโดยที่ไม่มีผู้กระทำก็คือมองไม่เห็นผู้กระทำ หรือเห็นภาพวับวับแบมแบมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นนะ ในกรณีที่เกิดจากดวงจิตวิญญาณไม่มีผู้คนไปกระทำนะเขาต้องการอะไร นะนั่นถ้าหากเกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้ขึ้นแสดงว่าเขากำลังส่งสัญญาณบอกเรานะครับเพราะเราไม่มีจิตที่จะไปสามารถรับรู้สื่อสารกับเขาได้ เขาจึงต้องแสดงออกมาแบบนี้ทางใดทางหนึ่งเพื่อให้เราได้รู้ เขาต้องการในสิ่งใด นะครับอันดับแรกคือ เขาต้องการ บุญจากเรา เห็นว่าเรานั้นมีบุญทำไมถึงรู้ว่าเรามีบุญเพราะแสงที่มันแผ่ออกจากกายของเราผู้ที่ปฏิบัติธรรมผู้ที่ทำบุญเนี่ยครับจิตที่บริสุทธิ์เนี่ยเขาจะมีแสงเป็นออร่าแผ่ออกมา มากน้อยขึ้นอยู่กับ อำนาจกำลังใจอำนาจแห่งความดีที่เราปฏิบัติสั่งสมมา ทีนี้พวกกายทิพย์จิตวิญญาณเนี่ยเขาจะรู้ไงครับเขาก็เลยต้องแสดง อีกกรณีหนึ่งสาเหตุนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขามีความไม่พอใจเราในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นะครับเขาจึงต้องแสดงออกมาก็เหมือนกับ คนที่โมโหนั่นแหละครับแสดงว่าเราอาจจะไปทำอะไรที่เขาไม่พอใจหรือเราไม่ได้ทำแต่เขาแสดงเขาอาจจะเป็นมิจฉาทิฏฐิ ตอนที่เขาสิ้นลมเขามีความเครียดแค้นมีความทุกข์อยู่ นะฮะทีนี้จะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ หากมีสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยให้เราตั้งสตินะครับตั้งสติแล้วในเบื้องต้นเนี่ยให้เรารีบเลยนะครับรีบอุทิศบุญกุศลไปก่อนในเฉพาะหน้า พอเรามีเวลาทุกครั้งนะฮะให้เรา สวดบทกรณียเมตสูตรบทนี้สำคัญมากครับ บทนี้เปรียบได้ว่าเป็นอาวุธอาวุธนี่ไม่ใช่ไปทำลายล้างเขาเป็นอาวุธที่ให้เขามีความสุข บทกรณียเมตสูตรเนี่ยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้พระสาวกทั้งหลายที่ออกธุดงค์ตามป่าและมาบอกกับพระพุทธเจ้าว่าถูกผีเทวดารบกวนอยู่ไม่ได้ องค์พระผู้มีพระภาคเจ้าจะบอกให้สวดบทนี้เป็นอาวุธก็คือการแผ่เมตตา เมตตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวเยบทนี้หากสวดไม่ได้เราก็เปิดจาก YouTube ที่เราบันทึกไว้เนี่ยเปิดเบาๆแล้วเราก็กำหนดจิตแผ่ความรักออกไป การแผ่ออกไปเนี่ยนะฮะเราแผ่ด้วยใจบริสุทธิ์จริงๆด้วยความรักจริงๆพลังงานตรงนี้มันมีจริงครับมันจะเป็นคลื่นนะครับไปสั่นสะเทือนในอากาศส่งไปหาดวงจิตวิญญาณเขาก็จะได้รับสัมผัสตรงนี้ นะพอเราแผ่เสร็จแล้วเราจะสวดมนต์ นะให้สวดมนต์สักนิดนึงแล้วนั่งสมาธิทำสมาธินั่นเองทีนี้การทำสมาธิเนี่ย จิตเรามันสงบ ไม่ฟุ้งซ่านไม่มีกิเลสเข้ามาเจือปน ตอนนี้แหละจิตมันมีพลังบุญมาก พอจิตมีพลังบุญมากปั๊บนั่งสมาธิเสร็จเราอุทิศบุญกุศลอีกทีหนึ่ง นะครับให้อุทิศบุญกุศลอีกทีหนึ่งเพราะช่วงที่ออกจากสมาธิใหม่ๆเนี่ยจิตมันทรงพลังมีบุญมากอุทิศให้เขาเลยครับ พูดภาษาไทยนี้แหละนะครับบุญที่ข้าพเจ้าทำมาแล้วตั้งแต่อดีตนะฮะบุญที่เราบำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่อดีตจะมีผลต่อข้าพเจ้าในภาคหน้าเพียงใดก็ตามข้าพเจ้าขออุทิศให้กับ เหล่าดวงจิตวิญญาณขอจงได้รับผลแห่งความสุขเช่นเดียวกับที่ข้าพเจ้าจะได้รับในภาคหน้า นะครับเพียงเท่านี้พอจิตใจเขายินดีก็คือการโมทนาเขาก็จะได้มีความสุขนะครับเขาต้องการบุญเราคิดไว้ก่อนเลยว่าเขาต้องการบุญจากเรา แผ่เมตตาด้วยบทกรณียเมตสูตรสวดมนต์ทำสมาธิแล้วอุทิศบุญใช้แบบนี้ให้เป็นสูตรนะครับแล้วผมยืนยันว่าท่านจะอยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็แล้วแต่ท่านจะ อยู่อย่างมีความสุขไม่มีสิ่งต่างๆที่จะดังเข้ามารบกวนเรานะครับเขาอยู่อย่างมีความสุขเขาก็จะคอยดูแลช่วยเหลือเราด้วยซ้ำนะครับคลิปนี้ก็คุยกันสั้นๆเพียงในเรื่องของการ ผูกมิตรกับดวงจิตวิญญาณนะครับแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญกุศลโดยใช้ความดีที่เรามีอยู่ในจิตของเรานะครับที่พูดมาในคลิปนี้ถ้าหากท่านทำเป็นสูตรได้ท่านก็จะพบกับความสงบสุขไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหน ครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมอยากฟังอยากทราบเรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับมาเป็นเพื่อนกันที่ช่องนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ